สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิ่นมณีเกิดเมืองเล็ก หรือครูปิ่นนะคะ ตำแหน่งครูปฏิบัติการสอนโรงเรียนบ้านเด็กรามอินทราค่ะ ในวันนี้นะคะครูปิ่นก็จะมาสาธิตการสอนเกี่ยวกับทักษะการดำรงชีวิตประจำวันสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเห็น และมีความบกพร่องอื่นร่วมด้วยนะคะ ซึ่งกิจกรรมที่จะสาธิตการสอนนะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ปกครองหรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะได้ศึกษาและใช้เป็นแนวทางในการฝึกนักเรียนในขณะที่นักเรียนทำกิจกรรมอยู่ที่บ้านค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะคะครูปิ่นก็จะมาสาธิตการสอนในกิจกรรมการรินน้ำใส่แก้วค่ะ โดยมีเด็กชายศิวกรรักบัวทอง หรือน้องเฟิร์สนะคะ มาร่วมกิจกรรมสาธิตในครั้งนี้ค่ะ น้องเฟิร์สมีลักษณะความพิการตาบอดสนิททั้งสองข้าง พัฒนาการในการเรียนรู้ช้ากว่าวัยและมีภาวะออทิสติก อุปกรณ์ที่ใช้ในการสาธิต หนึ่ง แก้วน้ำพลาสติกแบบมีหู หรือไม่มีหูก็ได้ สอง ขวดน้ำพลาสติกชนิดฝาเกลียวที่มีฝาขนาดใหญ่หรือเล็ก โดยให้คำนึงถึงลักษณะความสามารถของนักเรียนแต่ละบุคคล กิจกรรมการรินน้ำใส่แก้วนะคะ เบื้องต้นผู้ปกครองจะต้องให้ความช่วยเหลือนักเรียน หรือจับมือทำทุกขั้นตอน จนกว่านักเรียนสามารถทำได้ด้วยตนเองทุกขั้นตอนค่ะ สำหรับขั้นตอนการรินน้ำใส่แก้ว มีดังนี้นะคะ หนึ่ง ใช้มือสำรวจลักษณะของขวดน้ำและแก้วน้ำ สอง จับขวดน้ำแล้วใช้มืออีกข้างหนึ่งเปิดฝาขวดน้ำ สาม จับแก้วน้ำโดยวางนิ้วชี้ให้ชิดขอบแก้วน้ำประมาณหนึ่งข้อนิ้ว สี่ รินน้ำใส่แก้วโดยให้ระดับน้ำสัมผัสกับปลายนิ้วชี้ ปิดฝาขวดน้ำ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมการรินน้ำใส่แก้ว ไม่ยากใช่ไหมคะ หวังว่ากิจกรรมการรินน้ำใส่แก้วคงเป็นประโยชน์ให้กับผู้ผู้ปกครองและผู้ที่มีส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะ ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ครูปิ่นกับน้องเฟิร์สขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ